สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะวันนี้มาพบกับผม PK Channel นะฮะวันนี้เรามาเล่นกันในเซิร์ฟ Minecraft มินิเกมเบสบอลนะฮะซึ่งเข้าเนี่ยผมก็จะไปนะฮะ ที่เซิร์ฟผมจะให้ไว้ใต้ล่าง description นี้เลยนะฮะก็ เบสบอลนะนี่ฮะ ก็เน็ตก็ช้านิดหน่อยฮะเพราะ เน็ตตัวเองนะฮะ ก็ต้องรอกันหน่อยนะฮะ ก็รอกันหน่อยนะฮะ เสียงผมก็แหบๆหน่อยนะ ไม่สบาย <coughs> ก็มันจะมีเสียงอะไรหน่อยฮะผมจะปิดเสียงให้หน่อยฮะโอเคโอ้โหเสียงโคตรเยอะ ก็รอมันเข้านะฮะเบสบอลนะ มันจะนานหน่อยนะฮะงั้นผมตัดคลิปก่อนนะครับเมื่อมันเข้าเมื่อไหร่ เราก็เข้ามาอยู่ในเบสบอลกันแล้วนะครับ ก็ได้ทำการเข้ามาแล้วนะฮะซึ่งผม ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่สีอะไรครับแต่ด่านก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ ไม่รู้ครับ แต่ส่วนมากก็จะเป็นประมาณนี้แหละ มันก็โอ้ยไม่ก็เลย26 นาทีนะฮะ ก็จะดูได้นะฮะอันนี้ก็สตีฟไออเล็กนะฮะส่วนตัวผมก็เป็นแบบเท่ๆนะนี่ครับ ผมเป็นคนชอบสีแดงอะ สีแดงแห่งเลือด ก็จะตามนี้เลยนะฮะ <coughs> ครับผมก็ เสียงเด็กเจ้าๆนะฮะก็อยู่บนรถนะฮะ
ค่ะค่ะเธอไปหน่อยค่ะ
แล้วก็เข้ามาแล้วนะฮะเบสบอลนะฮะ นี่ครับอยู่นี่นะทองแดงโอ้ยเพื่อน เอาก็มาฟาร์มเหล็กกันก่อนเลยนะฮะ โอ้โหอเล็กเอ้ย นี่นะก็จะอยู่นี่นะ บางด่านจะเป็นของ random ให้นะฮะ NPC ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะ บล็อกก็นี่ฮะ มันไปอย่างนี้นะฮะ ผมจะเลื่อนนี้ลงมาหน่อยนะฮะแล้วก็ไว้ตรงนี้แล้วกันนะ กันเตียงหน่อยนะฮะก็ เพื่อความปลอดภัยนะฮะผมอยู่สีเขียวนะฮะทำไมไม่อยู่สีแดง ถามสองคำทำไมไม่อยู่สีแดง ผมก็ตรงนู้นก็จะเป็นกลางนะฮะ ผมก็จะต่อไปก่อนเลยนะฮะ การต่อแบบ professional แล้วอ่าน หมดนะ กลับก่อนนะฮะ อันนี้ก็โอ้หายตัวได้นะ เน็ตผมก็จะไม่ค่อยแรงนะฮะเพราะมันเน็ตตัวเองนะฮะ เดี๋ยววันหลังผมจะสอนเข้านะฮะ แต่คงไม่ใช่วันนี้นะ <coughs> ก็ เข้าอะไรนะฮะ ก็ บล็อกไปเลยนะฮะ ก็บล็อกไปเลยนะ
ไอ้ก้ากูจำได้
แล้วก็ไปเกียมบวกได้เลยนะฮะ
แต่อีแก้วมายกไปไว้บ้านมึงแล้วมึงเก็บไปอยู่ไหนหมด
ก็จะมีเสียงคนเยอะๆหน่อยนะ ก็เพื่อนเราก็ไม่ต่อเลยนะฮะ
มันเล่นยังไงอ่ะ
ย่าโอ้ my god ผมตายนะได้ทำการตายไปแล้วนะ สิโคตรเสียดายบล็อก นี่นายต่อทางไว้ที่นาย ทำไมมีคนล่องหนด้วยล่ะ ก็นี่นะฮะก็ นี่นะฝั่งนู้นตรงกลางก็จะมีท้องเกิดเหมือนเบสบอลใน PC นะฮะ ก็เพื่อนเราก็หายตรงหายตัวได้ส่วนยายนี่ก็ยืมฟาร์มนะผมก็เสร็จผมแล้ว ก็จะรอกันแบบนี้นะฮะ <coughs>
จำไว้อะไร
ก็จะประมาณนี้นะฮะ มันก็จะชอบเข้าไปหน้าตั้งค่านะ แล้วเน็ตผมแรงเมื่อไหร่นะผมจะอัดแบบลื่นปืนลื่นปืนนะฮะก็อาจจะเป็นสกายวอลด้วยนะ ขอพูดแค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวตายฮะ จัดเตียงให้ดีๆก่อน
เบียร์ยาสกปรกถ้ามันติดหัวแล้วมันจะเอาออกยาก
เดี๋ยวบล็อกมันก็กลายเป็นสีนะฮะ ผมจะไม่ต่อแบบเร็วเลยนะฮะ ต้องค่อยๆต่อนะ
ไม่มีเดี๋ยวมาให้ เออใช่ลืมไปว่าแม่ซื้อขนมมาให้หลอดนึงจะเอาใส่
โอ้ยมันมาครับมันมาครับ มาสิมาสิมาสิ เยอะมาสิมาสิ โอ้ไม่หนีหนีครับหนี
ลูกอ่ะ
ตูมแตกไปแล้วนะฮะ ก็สีนี้ได้ทำการแตกไปแล้วนะ ก็ฆ่าเลยครับ มันก็ทำการค้างกันนะเพราะมันแลกของกันนะฮะ โอ้เรียบร้อยครับโอ้โห ก็จำเป็นบทเรียนนะฮะก็ อย่าไปโชว์กัน
พี่จะลงขายนะเว้ยลง เพราะพี่ว่ายน้ำเป็น
ก็จะประมาณนี้นะ
พี่ก็เอาเชือกมา พี่ก็ทำมาเด็ก แม่ก็เอาเชือกอันใหญ่ๆร้อยร้อยร้อย ฝากวาง แล้วก็ลงไปงม เอาไปพี่อยากเกมไอ้นี่มันเก่า เชือกยาวๆปาไปแล้วเชือกจับไว้
ผมก็ยังไม่มีดาบเลยนะก็ทำดาบหน่อย ดาบไม้ก็น่าจะ1 iron เอ้ย1 iron นะ
มา ดูที่ใต้เด็กแกว่า
เกมบวกเลยนะ <coughs> ผมไปเล่นมันเองครับ ก็มาโถนายทำไมไม่ต่อ มาเลยนาย
ดูแวนการ์ด
เมื่อกี้ผมมีทองนี่หว่า
เฮ้ยของไอ้ฟ้าอยู่
ผมเตรียมไปเล่นสีนู้นต่อเลยฮะ
แวนการ์ด
ก็จะมีเสียงรบกวนนะฮะ ก็ขออภัยกันอย่างเดียวเลยนะฮะ เดี๋ยวขอทำ ชุดเกราะหน่อย
ไอ้ไอ้ม้าเราตีนขึ้นบอก ไอ้
นี่ก็จะเป็นชุดของผมนะฮะ
นั่งให้เต็มๆนะมันเอาตีนขึ้น ไป เร็วตีเปล่า
มันก็จะทำแบบค้างๆหน่อยนะฮะ
จบเลยแล้วนะ เอามาให้เต็มเลยแค่สาม
แล้วก็เตียงแตกนะฮะก็
เหลือไว้
ตกใจมาก
ไอ้ม้ามันเอาตีนขึ้นบอกเนี่ยเขานั่งไม่ได้
ก็ผมก็จะไป บวกสีนู้นเลยนะฮะก็
ไอ้ม้ามันเอาตีนขึ้นบอก ไอ้ม้ามันเอาตีนขึ้นบอก เฮ้ย เสียการไปปุ๊บแต่ว่าไว้ เฮ้ยเป่าตามไปเป่าตามไป
ใครสั่งสอนให้การเตียงอย่างนั้นนะโอ้ my god <laughs> ก็ถ้าเรา มีบทเรียนอยู่บทเรียนหนึ่งนะ <laughs> อย่าทำอย่างผม ก็ติดมันจะมีคลิปอะไรมานะผม ก็กลับมาต่อนะเมื่อกี้มันมีวิดีโออะไรก็ไม่รู้ฮะ นายเราขอหน่อยนาย โอเคนะเพราะแค่นี้ผมก็พอไปตีเตียงได้แล้วนะฮะ
ฟังเพลง
มันจะเป็นการบั๊กหน่อยนะฮะ โอ้โห มันบั๊กนะมันบั๊ก
ลืมไลค์แค่สอง
โอ้โห เอาไงเอาไงโอ้โห
เป็นบน
<laughs>
อะไรเดี๋ยวข้าทำเอง
โอ้ โน่ตอนนี้ก็เน็ตก็ผมก็เฮดนะฮะ
เฮ้ยลงนี่ลง
เซิร์ฟนี้ก็จะ bug อยู่นะ
ตีเปล่า
ตอนนี้สีเราก็กำลังไปตีนะ ก็ orange ก็แตกไปแล้วนะฮะ ก็เมื่อกี้คือการฟอร์มนะฟอร์มการตาย ก็ ดับ
ไม่ใช่
ไปครับก็ บล็อกก่อนโอ้ย
เราเคยย่างไหน
ก็เมื่อกี้คือการสะดุดนะฮะ
ย่าง
ก็สวัสดีเพื่อน
คนนั้นทำหาหมอ เดี๋ยวแม่เฟก ล็อกการ์ดมึงก็ลงไงเทิร์นกู ล็อกการ์ดใบนี้เป็นเวลา2 เทิร์น
ก็ทำการฟาร์มไปนะฮะ โอเคทองเกิดแล้วนะ บอยบูสาขา
กัน 20,000ต่อยเปล่า
รอ
ต่อยเสียหนึ่งใบ ปึ๊บเสียหนึ่งใบ
ขอบคุณเพื่อน
จบเทิร์น
ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ ก็เก็บเหล็กแมปหนึ่ง <laughs> ก็มีเหล็ก4นะฮะ แล้วก็ทองน่าจะทำธนูได้นะทอง8เครื่องผมถ้ายิงธนูมันก็จะบักๆนะฮะ ก็ ขออภัยกันเลยทีเดียว
เฮ้ยอยากขยับมาเล่นการ์ดไม่ได้ ยังลงไม่ได้ยังลงไม่เป็น น้องลงทำไมไม่ได้ รอดองให้มึงมา
นี่ก็นะฮะ infinity เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ธนูผมมันจะยิงไม่มีลูกนะ เราก็ต้องให้เพื่อนกันทีเดียวนะ นี่เธอ ขอไปกันนะครับ เซิร์ฟหลุดนะฮะ เซิร์ฟโดนแบนหรือเปล่าก็ไม่รู้ฮะ ก็ชอบมาก ชอบมากกดไลค์นะฮะ ก็ ถ้าไม่ชอบก็กดอะไรก็ได้นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ